ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมอ่านคำเตือนให้ครบถ้วนด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมแอดสมาร์ทณเดชน์แห่งโลกเว็บสามนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวเหรียญมีมที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วในช่องเนี่ยแหละนะครับมันก็มีประมาณ ห้า ตัวได้นะครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่าให้ฟังว่าตัวไหนบ้างที่ผมยังคิดว่ามันน่าสนใจอยู่แล้วก็มีแนวโน้มที่เอาเราควรจะต้องจับจองสักหน่อยละเออจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับก็ก่อนจะไปนะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยกดไลค์กด Subscribe YouTube กับ Facebook ก็ฝากด้วยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้ตรงนี้จะเป็น AeAh Crypto GameFi นะครับเป็น Facebook แล้วก็ด้านขวาก็คือ YouTube นะครับ AeAh Crypto GameFi เช่นกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ทาง AeAh Crypto GameFi นะครับก็มีไลน์กลุ่มแล้วด้วยชื่อว่า เอ อาร์ Talk นะครับอ่ายังไงก็กดเข้ามาจอยกันได้เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วผมเองก็ขอฝากรายการใหม่ด้วยนะครับชื่อว่า เอ อาร์ Podcast ซึ่งจะ on air เร็วๆนี้ครับไม่เกิน สองถึงสาม สัปดาห์นะครับแต่จะเป็นช่องใหม่นะครับชื่อว่า AeAh Podcast เลยนะครับ เอ อี เอ เอช เว้นวรรค Podcast นะครับภาษาอังกฤษทั้งหมดมีทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ยังไงไปติดตามกันให้ดีนะครับ จะเป็นพอดแคสต์เกี่ยวกับโลกการลงทุนเลยครับ โลก investment นะครับ แต่พอดแคสต์ตัวนี้นะครับ จะไม่ใช่แนว serious นะครับ คนดูแล้วก็ไม่ต้องเครียดนะครับ ใครที่คิดว่า เฮ้ย การที่เรามาคุยเรื่องคริปโตเรื่องเว็บสามเนี่ย มันต้องเครียด ไม่ใช่ครับ รอติดตามให้ดี ถ้าท่านอยากจะเอาคลิปไปแชร์ให้คนรอบข้างดู เพื่อให้เขารู้จักคริปโตมากขึ้น แนะนำ เอ อาร์ Podcast ครับ ท่านจะได้รับหลายอรรถรสเลย ไม่ว่าจะเป็นเสียงหัวเราะนะครับความรู้นิดหน่อยสอดแทรกเข้ามานะครับ คุยกันเฮฮาภาษาโลกเว็บสองเว็บสามทุกอย่างเชื่อมเข้าด้วยกัน ยังไงฝากติดตามรายการ เอ อาร์ Podcast ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปชมกันเลยครับ ก็จากที่ผมได้เคยทำคลิปไปนะครับรีวิวห้าโทเค็นนะครับที่เป็นเหรียญมีมซะส่วนใหญ่เลยนะครับวันนี้เราจะมาจัดอันดับ top สาม กันครับซึ่งผมมองว่า สาม อันดับเนี่ยมันก็น่าสนใจนะครับที่กำลังอยู่ในช่วง Pre-sale นะครับแล้วก็คิดว่าควรจะมีติดไม้ติดมือสักหน่อยก่อนที่จะหมดกันยายนนี้ ตัวแรกนะครับแน่นอนหนึ่งเดียวคนนี้นะครับเป็นคลิปแรกที่เราเคยทำรีวิวลงช่อง YouTube ด้วยชื่อว่า Pepe Unchained นะครับสำหรับคลิปนี้นะที่เราจะพูดถึง top สามเนี่ยผมจะไม่ลงลึกของแต่ละรายละเอียดเหรียญนะครับสามารถไปรับชมคลิปเต็มได้ในช่องได้เลยนะครับตัวแรกนะครับอย่างที่บอกคือ Pepe Unchained ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คิดว่าอาจจะอยู่ในช่วงตอนปลายของการทำ Presale แล้วคิดว่านะครับโดยส่วนตัว เพราะว่าเขาระดมทุนไปได้ถึงเกือบ สิบห้า ล้านดอลลาร์แล้วจากการเปิดขาย Presale เพียงเดียวนะ ซึ่งหลังจาก Presale จบเนี่ยเขาก็จะ distribute เหรียญนะครับ อันนี้คือทุกๆตัวเลยนะครับ ซึ่ง period อ่ะมันจะอยู่ใกล้ๆกันที่จะ launch ออกมานะครับอ่ะตัวแรกเป็น Pepe Unchained เนาะจุดเด่นหลักๆจริงๆของตัว Pepe Unchained นะครับมันก็คือด้วยความที่มันเป็น meme coin ที่มันดังอยู่แล้วนะครับก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่งตัว Pepe Unchained นะครับเขาจะปล่อยออกมาอยู่บน layer สองของ Blockchain นะครับทำให้ได้รับความเร็วที่ต้องบอกว่าเร็วมากๆนะครับแล้วก็มี security สูงนะครับแล้วก็มี low transaction fees ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็น Pepe เวอร์ชันอัปเกรดนั่นแหละนะครับและด้วยความที่มันเป็น Pepe นะครับก็จะทำให้มันดูฮิตดู hype ตลอดกาลนั่นเอง ก็ถ้าใครสนใจนะครับอย่างที่บอกไปศึกษาเพิ่มเติมสำหรับตัว Pepe Unchained ในคลิปในช่องผมได้เลย แล้วก็ตัวต่อมานะครับอันดับ สอง ที่ผมคิดว่าน่าสนใจก็คือตัว Shiba Shootout นะครับก็เป็นตัวที่มัน คลอดออกมาจากชิบะอินุนะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็เคยรีวิวในช่องแล้วเช่นกันนะครับ ใครอยากฟังรีวิวเต็มนะครับ ไปย้อนดูได้ แต่วันนี้ผมจะมาพูดคร่าวๆละกันว่าทำไมตัวนี้ถึงน่าสนใจนะครับ อย่างตัว Pepe เนี่ยคือมันเด่นชัดอยู่แล้วอ่ะด้วยความที่มันเป็นมีมที่ดังมากๆนะครับ แล้วก็ hype สุดๆ ไปที่ไหนก็จะเจออ่าอีโมจิสติ๊กเกอร์รูป Pepe นะครับ แล้วคนก็เล่นกันแบบสนุกสนานเลย ก็เลยเข้ามาเป็น Pepe Unchained แล้วก็อยู่ใน layer สองพัฒนานู่นนี่นั่นนะครับเขาก็มีกิมมิคของเขา แต่ Shiba Shootout ตัวนี้นะครับก็จะมีอะไรที่มันมากกว่าขึ้นมานิดนึงไอความมีมความ hype เนี่ยยังอยู่ แต่ว่าสิ่งที่เขามีนะครับก็คือเขาจะมีตัวเป็นเหมือนกับมินิเกมหรือเป็นเกมนั่นแหละให้เราได้เล่นกันนะครับจะเป็นเกม Play to Earn นะครับซึ่งจะ launch ออกมาเร็วๆนี้เช่นกันนะครับโดยส่วนของตัว Shiba Shootout เนี่ยก็ระดมทุนมาได้สักพักแล้วนะครับณปัจจุบันก็อยู่ที่ หนึ่ง ล้านกว่าดอลลาร์แล้วนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่าภายในเดือนกันยายน ถ้าเรายังไม่รู้จะไปหย่อนเหรียญมีมตัวไหนนะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับก็ลองศึกษากันดูนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง ตัวที่ สาม ที่ผมจัด top ขึ้นมาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของท่านนะครับ DYOR ศึกษาให้ดี ไม่ใช่การชักชวนให้ลงทุนนะครับรูปแบบการซื้อนะครับอ่ะผมลืม mention ไปนะครับสำหรับตัว Pepe Unchained หรือ Shiba Shootout หรือแม้แต่ตัวที่ สาม ก็ตามแต่นะครับเขาทำออกมาคล้ายๆกันเลยนะครับผมว่าฟีเจอร์เนี่ยใช้งานค่อนข้างง่ายก็คือจะซื้อได้ทั้ง Ethereum ยู เอส ดี ที Visa Card นะครับหรือใช้ bnb ก็ได้นะครับก็ Connect Wallet ให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการซื้อขายตามปกติทั้งหมดทั้ง สาม ตัวเนี่ยยังอยู่ในช่วงของ Pre-Sale นะครับซึ่งผมมองว่า Period Pre-Sale เนี่ยมันใกล้ end แล้วทั้ง สาม ตัว ผมว่า Pepe Unchained เนี่ยอาจจะใกล้ที่สุดนะเพราะเป็นคลิปที่ผมปล่อยออกมานานมากแล้วนะครับตัวเกม Play to Earn ของ Shiba Shootout เนี่ยก็จะเป็นแนวแบบคล้ายๆ Western ตะวันตกคาวบอยคาวบอยหน่อยนะครับก็น่าจะเป็นสิงปืนไวดวลกันถ้าให้ผมเดารูปแบบเกมนะผมคิดว่าก็อาจจะเป็นทั้งสองฝ่าย player ทั้งสองฝ่ายมาเจอกันแล้วอาจจะคล้ายๆ bet มั้งเอาเงินเอาโทเค็นเนี่ยไปไว้ใน pool อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เล่นเกมนะครับใครชนะก็ได้ไปใครแพ้ก็เสียไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับเพราะมันคือการ play to earn ก็ใครมีฝีมือมากกว่าก็ชนะไปเท่านั้นเองครับอ่าก็สำหรับ Shiba Shootout นะครับ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปดูคลิปรีวิวผมนะ ผมทำรีวิวไว้ในช่องแล้วเช่นกัน ทั้ง Pepe Unchained Shiba Shootout และตัวที่ สาม ที่ผมกำลังจะ mention ถึงด้วยอ่าแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายของเรานะครับ Crypto All Star อ่าตอนนี้จะเป็นตัวติดหนึ่งใน top สาม นะ ที่ผมคิดว่าน่าสนใจ ตัวนี้เนี่ยผมน่าจะรีวิวเป็นตัวที่ สี่ หรือเปล่า ไม่แน่ใจ สี่ หรือ ห้า นะประมาณเนี้ยนะครับ แต่ผมมองว่าตัวเนี้ยมันค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าตัว Crypto All Star เนี่ยครับคอนเซปต์ของมันอ่ะค่อนข้างดีนะ คือเขาจะทำเหมือนกับคล้ายๆเป็น Meme Vault นะครับ ให้เราเอาโทเค็น meme token อื่นๆ ที่มัน match กับตัวโปรเจกต์ครับที่เขารองรับ ไม่ว่าจะอยู่ chain ไหนเลยนะ มา stake บน Crypto Meme Vault ของเขานะครับ ตัว All Star นี้นะครับ แล้วก็จะ earn เป็นอ่าโทเค็นของเขาหรือจะ earn เป็นอะไรรูปแบบต่างๆ ที่เขาอัปเดตออกมาพัฒนาออกมาต่อมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Pepe Unchained Shiba Shootout หรือแม้แต่ Crypto All Star นะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันผ่านการ audit เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อยู่ในช่วงของ Pre-sale period นะครับ หน้าตาการซื้อจะคล้ายๆกันเหมือนที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ อาจจะย้ำสักหลายรอบหน่อยนะครับเผื่อ ท่านไหนที่ไม่เข้าใจนะครับ ก็คือสมัยนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันพัฒนาไปค่อนข้างเยอะละอ่ามันจะไม่ใช่แค่ exchange ที่เราเอาไว้เทรดตัว spot ตัวเหรียญทั่วไปนะครับที่มันจะ list เข้ามา คือตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ยมันจะมีเหรียญพวกนี้แหละอยู่อยู่นอก exchange อยู่แล้ว แต่ปัจจุบันคือการเข้าถึงมันค่อนข้างง่ายนะครับ อันนี้ก็คือเป็น ยู เอส ดี ที ก็ได้เป็น Visa Card ก็ได้ Ethereum ก็ได้ เพียงแค่ต่อเลยของคุณก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สบายๆสำหรับตัวนี้นะครับก็ระดมทุนไปได้ถึงหนึ่งล้านห้าแสนกว่าดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะปล่อยออกมาไม่นานนะ น่าสนใจดีนะครับตัวนี้เราขอเลื่อนเลื่อนดูหน่อยละกัน เพราะว่าผมว่าสีสันมันน่ารักดีคล้ายๆ จี ที เอ Vice City นะครับที่ผมเคย mention ไปนะก็นี่ครับเป็นแหล่งรวมมีมนะของตัวนี้ก็คือมีมมีมเลยนะสุดยอดแห่งความมีมอ่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทั้ง สาม ตัวผมมีผมมีรีวิวตัวเต็มอยู่แล้วนะ ไปไปชมกันได้นะครับ โอเค เราไปหน้าสรุปดีกว่านะครับว่าทำไมผมถึงเลือก สาม ตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะครับสรุปนะครับก็จาก ห้า ตัวที่ผมเคยรีวิวมาทั้งหมดนะครับวันนี้ก็มาทำคลิปอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าน่าสนใจนะที่มันน่าจับจองก่อนที่จะจบเดือนกันยายนนี้นะครับซึ่งคลิปนี้ผมทำเนี่ยก็อีกไม่กี่วันก็จะจบแล้วเหมือนกัน แต่จะพยายามรีบตัดคลิปให้มัน on air เร็วที่สุดแล้วกันนะครับก็ตัวแรกที่ผม mention ถึงก็จะเป็น Pepe Unchained นะครับสาเหตุที่ผมดึงมันเข้ามาเนี่ยเป็นหนึ่งใน top สามเนี่ยผมมองว่าความที่ Pepe มัน hype ค่อนข้างสูง แล้วนี่เป็น Pepe อีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับเป็น Pepe Unchained นะครับแล้วรันอยู่บน layer สองด้วยนะครับความ hype ของมันค่อนข้างเยอะเพราะระดมทุนไปได้เป็น สิบ กว่าล้านดอลลาร์แล้วมันเยอะมากๆเลยนะครับอืมก็ยังไงลองศึกษาเพิ่มเติมกันดูนะครับถ้าใครเป็นสายกบเขียวสายมีมอ่า Pepe Unchained เป็นอีกหนึ่งตัวที่ไม่เลวเลยทีเดียวนะครับต่อมาลำดับที่สองนะครับตัว Shiba Shootout ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นเหรียญมีมจะเรียกว่าในตำนานก็ได้แหละนะครับเป็นเหรียญมีมชิบะส่วนสาเหตุที่หยิบเข้ามาคือสำหรับคนที่ต้องการเหมือนกับว่า utility ของตัวเหรียญมีมมากขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะเป็นตัวชิบะ Shootout ก็จะมีเกม พี ทู อี ออกมา มีกิจกรรมอรอบกองไฟเมื่อกี้ในตัวคลิปผมไม่ได้ mention ถึงนะครับแต่มีบอกแล้วมีอธิบายทั้งหมดในคลิปรีวิวเต็มก่อนหน้านี้ ให้เราเหมือนกับเขียน story ขึ้นมาแล้วก็เล่าให้ฟังใน community ของเขานะครับแล้วก็เรื่องไหนถ้าถูกใจได้รับโหวตเยอะเขาก็จะ distribute ออกมาเป็นโทเค็นนะให้เราได้ earn กันไปเท่านั้นเองนะครับเป็นกิจกรรมสนุกๆใน community ที่เขา plan ไว้ว่าจะทำและจะมี utility ออกมาเรื่อยๆนะครับตัวชิบะ Shootout ยังไงก็ไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็ติดตามกันได้นะครับในคลิปเต็มผมก็มีรีวิวไว้อยู่ ถ้ามันไม่เพียงพอก็อย่าลืมหาข้อมูลเพิ่มกันด้วยนะจ๊ะ และสุดท้ายนะครับตัว Crypto All Star อ่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มีลูกเล่นค่อนข้างน่าสนใจต่างจาก สอง ตัวแรกเลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมองว่าคล้ายๆเหมือนกับเป็น staking platform ผมว่าก็ได้นะเพราะเขาใช้คำว่าตัวเขาเองอ่ะคือ Meme Vault เลยนะครับก็คือให้เราเอาอ่าอาจจะ Doge Shiba Pepe เหรียญต่างๆที่เขารองรับ ซึ่งจะ add มาเรื่อยๆนะครับเข้ามา stake ในตัวแพลตฟอร์มของเขา โดยตัว Crypto All Star เนี่ยมันรองรับทุกๆ chain เลยนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ chain ไหน คุณเอาเข้ามา stake ในนี้ได้ แล้วก็ earn ไป แล้วก็ในอนาคตอาจจะมี utility อะไรเพิ่มเติมก็ต้องไปติดตามใน commu เขาเอานะครับ แต่เนี่ยคือทั้ง สาม ตัวที่ผมมองว่ามันค่อนข้างแตกต่าง น่าดึงดูด น่าสนใจนะครับและอยู่ในช่วง Pre-sale นะครับ ถ้าใครสนใจผมจะแปะลิงก์ของแต่ละโปรเจกต์ไว้ให้เช่นเดิมนะครับ ก็เข้าไปศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็คลิปนะครับ ถ้าใครอยากดูคลิปรีวิวเต็มนะครับ ก็อยู่ในช่องเลย สามารถไปค้นหากันได้นะครับ และนี่ก็เป็น top สามของผมในวันนี้ ถ้าท่านไหนนะครับไม่เข้าใจ มีคำถามหรือข้อสงสัยเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่ม ไลน์ AeAh Talk ได้นะครับ หรือจะคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ก็ได้ ถ้าผมเห็นแล้วผมจะแวะเข้ามาตอบเรื่อยๆนะครับผม ก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าท่านชื่นชอบนะครับ แล้วก็ฝาก AeAh Podcast ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนมาจากโลกเว็บสอง โลกเว็บสาม คนที่เล่นคริปโตไม่เล่นคริปโต ผมว่าเป็นพอดแคสต์ที่น่าฟัง เพราะผมรู้ว่าอะไรที่มันเป็นพอดแคสต์เกี่ยวกับเรื่องซีเรียส เรื่องการเรียน เรื่องการลงทุนเนี่ย มันจะค่อนข้างเครียดน่าเบื่อ ผมเลยทำ AeAh Podcast ออกมาให้สมชื่อก็คือ AeAh แบบ AeAh โวยวายครับ กับ Podcast มันจะเป็นยังไงต้องรอชมนะครับ มันจะสอดแทรกความรู้ไหม มันจะอ่าเครียดหรือเปล่า หรือมันจะเฮฮาตลก หรือมันจะไหลลื่น ฟังเพลินๆตอนทำงาน ก็ต้องรอชมกันนะครับ ฝากติดตามด้วยสำหรับ AeAh Podcast จะเป็นช่องใหม่นะครับ แต่สำหรับวันนี้ผม แอสมาร์ท ณเดชน์แห่งโลกเว็บสาม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บายจ้า
อย่าลืม DYOR กันด้วยนะครับ แอดสมาร์ทณเดชน์แห่งโลกเว็บสามเป็นห่วง